วันนี้น้องไวภูเตรียมตัวจะไปโรงเรียนค่ะ
วันแรก
ไหนดูซิเตรียมรถหรือยัง เตรียมรถหรือยังอ่ะเตรียมรถแล้ว จะไปโรงเรียนแล้ว
อ่าโอ้ก็น่าจะนั่งแล้วกันนั่งแล้วกัน
ระวัง อัน พร้อมไหมค่ะน้องภูชู่ๆก่อน
พูดกับพ่อแม่ต้องกัดก่อน พูดพอกล้อง กล้องเออน้องครูจะเอารถไปโรงเรียนเธอก้า
เอาไปแล้วแม่
อืม
เอาไปก่อน เจ้าตัวหน่องฮะ
กระเป๋านักเรียนเตรียมหรือยังคะ
เจ้าแข่งเจ้าเคยอันหน้าออก
ยิ้มหวานหน่อยสิ
อันหน้าออก
น้องภูนักเรียน
พูดกับพอกล้องค่ะ พอกล้องแม่ค่ะ โอ้